Right now, Cambodia is being blamed for a conflict we did not start. Why does Thailand reject every offer for peace?
Mr. VannDa, I think I have to make it clear we did not reject anything, and we did uphold our ceasefire agreement. But you guys fired first. I have nothing against you. ผมไม่มีอะไรต่อต้านคุณนะผมไม่รู้จักคุณ I don't know you. You're speaking on behalf of Cambodia. I'm speaking on behalf of Thailand. ผมตอนแรกผมก็ไม่ได้รู้จักแล้วนะครับ แต่พอมาดูคลิปของเขาผมรู้สึกว่า เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ คุณพูดอย่างนี้ you spreading lies, man. We did not start first. We were fired at. You attacked us. These are facts. You can look it up.
หลังจากที่แวนด้าแรปเปอร์ชาวกัมพูชาออกมา call out ประเด็นความขัดแย้งระหว่างไทยกัมพูชา มากล่าวหาว่าประเทศไทยเป็นฝ่ายเริ่มก่อน จนนำไปสู่การออกมาฟาดกลับของเหล่าแรปเปอร์ชาวไทยก่อนหน้านี้ แต่แวนด้าก็ยังออกมาเคลื่อนไหวต่อเนื่องนะคะ แถมยังมีการอัดคลิปบอกเล่าเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น ที่คนไทยฟังแล้วถึงกับหัวร้อนค่ะ กับการบิดเบือนข้อเท็จจริงแบบรับไม่ได้และล่าสุดนะคะในรายการถกไม่เถียงค่ะมีการเปิดคลิปของแวนด้ากลางรายการด้วยทำให้ผู้ดำเนินรายการอย่างทินโชคกมลกิจ ถึงกับต้องฟาดอิงไฟแลบฝากสารไปถึงแวนด้ากันเลยล่ะค่ะ เรียกว่าเป็นประเด็นดราม่ามาต่อเนื่องเลยนะคะสำหรับแรปเปอร์เขมรแวนด้าที่ออกมาโพสต์แสดงความคิดเห็นต่อการปะทะกันระหว่างไทยและกัมพูชาค่ะว่า ขอพรบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกและบรรพบุรุษเขมรทุกรุ่นปกป้องคุ้มครองพี่น้องกองทัพแนวหน้าให้ปลอดภัยด้วยเถิดแล้วก็ยังโพสต์อีกนะคะว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นฉันจะยืนหยัดเคียงข้างประเทศและสิทธิของฉันเสมอ เรารักและต้องการความสงบสุข ภาพวาดของคุณจะแทงมือของคุณเอง พร้อมกับติด #Thailand started the war ค่ะ ตามด้วยโพสต์ที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้อีกหลายๆโพสต์เลยนะคะ แน่นอนค่ะว่ามีคนไทยเนี่ยเข้าไปถล่มยับทุกโพสต์ค่ะ จากนั้นก็มีเรื่องที่ทำให้ชาวเน็ตไทยได้แซวกันนะคะ เมื่อคนที่บอกว่าจะยืนหยัดเคียงข้างประเทศของเขาเนี่ยจะไปอเมริกาซะอย่างนั้นโดยแวนด้าโพสต์ค่ะว่าไปเมกาซื้อไม้แพงๆมาตีปากหมา แล้วก็มีอีโมจิหัวเราะและอีโมจิหมาค่ะ ซึ่งแวนด้านะคะเดินทางไปกับแม่เขา พอแวนด้าออกมาเคลื่อนไหวในลักษณะแบบนี้นะคะ ก็ทำเอาแรปเปอร์ฝั่งไทยอยู่เฉยไม่ได้ค่ะ เริ่มออกมาฟาดกลับกันบ้าง อย่างแรปเปอร์ยังกูนะคะก็ออกมาฟาดผ่านโพสต์ที่เป็นภาษาคาราโอเกะแบบรัวๆค่ะ แล้วก็ยังมีโพสต์ที่เรียกแขกได้มากที่สุด นั่นก็คือโพสต์ว่า Who is VannDa กูรู้จักแต่แวนโกะส่วนอีกคนที่เคยร่วมงานกันก็คือยังโอมนะคะแรปเปอร์ชื่อดังของประเทศไทยถึงกับต้องทำ diss track ออกมาด่าช่ำๆผ่านเพลงที่ชื่อว่า Scam Lord เจ้าพ่อแห่งการต้มตุ๋นหลอกลวง โดยมีท่อนเด็ดนะคะที่ว่าคนอื่นไม่เกี่ยวแต่อยากจะเดี่ยวกับแวนด้า พอแวนด้าเห็นเท่านั้นแหละค่ะ ก็ออกมาแชร์แล้วก็ตั้งแคปชั่นฟาดกลับนะคะว่าให้ตายสิมีตัวท็อปบ้างไหมนึกว่าแรงแล้ว พร้อมแท็กไปหายังโอมด้วย และไม่ใช่แค่แวนด้านะคะที่ออกมาเคลื่อนไหวเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะ ยังมีแฟนสาวอย่าง Lauryn อีกคนที่ฟาดไม่ยั้ง แถมยังฟาดไปถึงณวัฒน์อิสระไกรศีลบอสใหญ่แห่งมิสแกรนด์และมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ด้วยค่ะ กับการแชร์โพสต์ที่ณวัฒน์บอกว่ากัมพูชายิงก่อนนะคะ เธอก็แขวะแรงไปถึงณวัฒน์ด้วยว่า เป็นผู้หญิงแต่กลัวความจริง Lauryn ยังโพสต์ด่ายังกูด้วยค่ะว่าน่าจะติดเอดส์ทุกคนรู้แล้วว่าประเทศไทยเต็มไปด้วยเคอรี่ ไอหมาต่ำตม แล้วก็แขวะเพลง Scam Lord ของยังโอมอีกว่า เหมือนทำใน iPad ไอเด็ก iPad แต่งานนี้นะคะบอกเลยว่าศึกแรปเปอร์ในครั้งนี้ไม่ธรรมดาค่ะ ก็อย่างที่ TOP DARA ได้นำเสนอไปนั่นแหละค่ะว่า diss track จากแรปเปอร์ไทยเสิร์ฟไปให้กับแวนด้าแล้วก็ฝากไปถึงฮุนเซนแบบรัวๆ พร้อมทั้งประณามการกระทำที่ไร้ซึ่งมนุษยธรรมของฝั่งกัมพูชา ไม่ว่าจะเป็นยังกูที่ปล่อยเพลง diss แวนด้าชื่อว่าอุทัยทิพย์นอกจากนี้ก็ยังมีเพลง The Real สุวรรณภูมิจาก ILLSLICK นะคะที่ฟาดว่าเอาแรปปลอมๆคืนไปเอาชีวิตคนไทยคืนมาเพลง Truth จากไมยราบ เพลงแคมโบของ P9D ไอฮุนเซนไอวุนเซนของมหานคร เพราะนี่คือไทยแลนด์สนุปคิงเป็นต้นค่ะ ในขณะที่ศิลปินดังอย่างโยบอยทีเจก็ได้ฝากข้อความผ่านไลฟ์ระดมทุนช่วยเหลือพี่น้องภาคเหนือที่ประสบภัยน้ำท่วมและพี่น้องที่อาศัยอยู่บริเวณชายแดนรวมถึงทหาร ในงานโคตรคูลไวไลฟ์สามัคคีชุมนุมครั้งที่ 21 เมื่อวันที่ 28 กรกฎาคม ในฐานะของแรปเปอร์ไทยคนหนึ่งแขวะแรงไปถึงคนที่ไปซื้อไมค์ถึงอเมริกาค่ะว่า ผมคิดว่าการบินไปซื้อไมค์ที่อเมริกานี่แม่งโคตรปัญญาอ่อนเลยนะ เพราะว่าเราไม่ต้องบินไปอเมริกาเพื่อซื้อไมค์เพราะว่าคนจริงเขาต้องให้คนขายบินมาขายกับเราที่นี่ แล้วคนจริงเวลาพิมพ์เอี้ยอะไรอ่ะเขาไม่หนีไปไหนด้วย ซึ่งในวันเดียวกันนะคะ ทางแวนด้าก็ได้มีการโพสต์คลิปยืนยันจุดยืนของตนเองอีกครั้ง หาว่าฝ่ายไทยเนี่ยปิดประตูการเจรจา ในขณะที่กัมพูชาพยายามหาทางออกอย่างสันติ แถมยังบอกทั่วโลกอีกนะคะว่าให้เลิกเชื่อประเทศไทยค่ะ
Hello, my name is VannDa. I'm an artist from Cambodia. Today I'm not speaking as a performer, I'm speaking as a Cambodian citizen. As someone who loves this country and who believes the world needs to hear the truth. Because right now, Cambodia is being blamed for a conflict we did not start. Why does Thailand reject every offer for peace? From ICJ, from ASEAN, from United Nations. What are they afraid of if neutral parties step in? If they believe they are right, why not prove it?
Why keep the conflict hidden? Why shut the door on the world? Okay, let me tell you what really happened. On May 28, global news agencies, Reuters, AP, reported that the first fatality happened, that Thai soldier killed Cambodian soldier. That's not just our version. That's what the world saw. And yet, instead of opening the door to diplomacy, Thailand escalated. Since then, Cambodia has chosen diplomacy. We submitted our case to ICJ. Thailand said no. ASEAN offered to step in. Thailand said no. We welcome the United Nations. Thailand shut the door. Even when US President Donald Trump personally calling for ceasefire, Thailand walk out the door. So I'm using my voice now, and I ask you to look clearly. Who fired the first shot? Who keep rejecting peace? And who benefit from this conflict? Cambodia chooses peace. We believe in dignity, in international law, and the truth. We are a small country. We carry the memory of genocide. We try to avoid war, not to create it. To the international media, please stop supporting Thai propaganda and start following the full truth.
ล่าสุดคลิปนี้ของแวนด้านะคะก็ถูกหยิบไปพูดในรายการถกไม่เถียงค่ะเมื่อวันที่ 29 กรกฎาคม 2568 ที่ดำเนินรายการโดยคุณทินโชคกมลกิจโดยได้ร่วมพูดคุยเกี่ยวกับประเด็นความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชากับคุณนพดลปัทมะสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยและอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศพลโทกนกเนตรคเวสนะอดีตรองแม่ทัพภาคที่ 2 และอดีตผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารีและรองศาสตราจารย์พันตำรวจโทดร.กฤษณพงษ์ภูตระกูลประธานกรรมการคณะอาชญาวิทยาและการบริหารงานยุติธรรมในรายการนะคะได้มีการเล่าถึงข่าวของแวนด้าแรปเปอร์กัมพูชาที่ออกมาอัดคลิปเล่าเรื่องราวที่ดูจะบิดเบือนไปจากความเป็นจริงซึ่งมียอดวิวใน Facebook ณ ขณะที่รายการ on air ก็คือ 13 ล้านวิวและยังมีคนแสดงความรู้สึกกับคลิปนี้เกือบล้านคนภายใน 24 ชั่วโมงค่ะซึ่งคุณทินออกตัวก่อนเลยนะคะว่าไม่ได้จะไปส่งเสริมหรืออะไรแต่สิ่งที่เขาพูดผมว่าเราต้องฟังแล้วก็ต้องแก้ทีละอย่างเพราะมีหลายอย่างที่เขาพูดมันไม่ตรงตามความจริงและในรายการก็มีการเปิดคลิปแบ่งเป็นตอนๆค่ะคุณผู้ชม ซึ่งหลังจากจบคลิปแรกนะคะ คุณทินถึงขั้นต้องสื่อสารไปถึงแวนด้าเลยค่ะ โดยได้มีการพูดเป็นภาษาอังกฤษ ซึ่งแปลเป็นไทยว่า ผมคิดว่าเราต้องทำให้ชัดเจน เราไม่ได้ปฏิเสธอะไรเลย และเรารักษาข้อตกลงการหยุดยิงของเรา แต่พวกคุณเริ่มยิงก่อน หลังจากข้อตกลงหยุดยิง นั่นคือสิ่งที่ผมต้องการทำให้ชัดเจนกับคุณ ผมไม่ได้จะต่อต้านอะไรคุณ เพราะผมไม่ได้รู้จักคุณ ถ้าคุณพูดในฐานะที่คุณเป็นคนกัมพูชา ผมก็พูดในฐานะที่ผมเป็นคนไทย
Mr. VannDa, I think I have to make it clear we did not reject anything, and we did uphold our ceasefire agreement. But you guys fired first after the ceasefire agreement. So that's one thing I want to make clear with you. I have nothing against you. ผมไม่มีอะไรต่อต้านคุณนะผมไม่รู้จักคุณ I don't know you. Nothing against you. You're speaking on behalf of Cambodia. I'm speaking on behalf of Thailand.
จากนั้นนะคะคุณทินก็ได้ให้แขกรับเชิญช่วยกันร่วมวิเคราะห์ค่ะที่แวนด้าพูดบอกว่าวันที่ 28 กรกฎาคมสื่อต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นรอยเตอร์ EP รายงานการเสียชีวิตครั้งแรกเพราะทหารไทยสังหารทหารกัมพูชา1ศพและมีการเอาภาพขึ้นมาอ้าง อีกประเด็นเขาบอกว่ากัมพูชาเลือกที่จะใช้แนวทางการทูตแต่ไทยปฏิเสธทั้งศาลโลกทั้งการช่วยเหลือจากอาเซียนทั้งสหประชาชาติและโดนัลด์ทรัมป์ฟังแล้วท่านมีอะไรจะพูดในประเด็นนี้หน่อยไหม โดยถามไปทางคุณนพดลค่ะ ซึ่งก็ได้รับคำตอบนะคะว่า เป็นการพูดเท็จเกือบจะโดยสิ้นเชิง เช่นกรณีที่บอกว่าทหารไทยยิง เพราะทหารไทยใช้สิทธิ์ที่จะปกป้องตนเอง เพราะมีการยิงก่อนก็เลยตอบโต้ ซึ่งเขาไม่ได้พูด และที่บอกว่าโดนัลด์ทรัมป์หรืออาเซียนยื่นมือมาเราปฏิเสธ ซึ่งก็ไม่จริง ซึ่งเมื่อวานก็ได้มีการไปตกลงกันที่มาเลเซีย ซึ่งเราก็ผูกพันตามนั้น ฝ่ายคุณนั่นแหละที่ไม่ปฏิบัติตามข้อตกลง ส่วนศาลโลกเราไม่ยอมรับเขตนั้นจากศาลโลกตั้งแต่ปี 2503 ไม่ใช่เพิ่งจะไม่ยอมรับตอนนี้ แล้วเขาก็ไม่ได้พูดเรื่องที่คุณไม่มาเจรจาตามพันธกรณีตาม MOU 43 ซึ่งผูกพันว่ากรณีมีข้อพิพาทด้านเขตแดนเนี่ยคุณต้องมาคุยกับเรา ทำไมคุณข้ามขั้นไปพูดยกระดับไปเวทีโลก ส่วนอีกคลิปหนึ่งที่ได้เปิดนะคะ คุณทินพูดสรุปว่าท่านนพดลครับ อันนี้เขาบอกว่าไทยเคลมพระวิหารมาตลอด แล้วทำไมถึงไประเบิดที่นั่น แล้วก็บอกว่ากัมพูชาเป็นประเทศเล็กๆนะครับ เราหลีกเลี่ยงสงครามมาตลอด เพราะเรามีความทรงจำเกี่ยวกับเรื่องของการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ และเราจะไปก่อสงครามทำไม แล้วก็ฝากถึงสื่อต่างประเทศให้หยุด support โฆษณาชวนเชื่อของไทย คนกัมพูชาไม่ได้เกลียดคนไทยนะครับ แต่เสียงของเรากำลังถูกละเลย จากนั้นคุณทินนะคะ ก็ได้เสนอให้คุณนพดลเนี่ยสื่อสารออกมาเป็นภาษาอังกฤษค่ะ ซึ่งเมื่อคุณนพดลสื่อสารเป็นภาษาอังกฤษจบแล้วนะคะ คุณทินก็ได้สรุปสั้นๆในสิ่งที่คุณนพดลพูดบอกว่าท่านก็รู้สึกตกใจเหมือนกันว่าสิ่งที่คุณแวนด้าพูดออกมาเนี่ยมันเป็นเท็จทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่เราไม่ยอมรับการช่วยเหลือของอาเซียนเองก็ดี เรื่องของโดนัลด์ทรัมป์เข้ามาก็ดี อันนี้เป็นเท็จทั้งหมด และเราไม่ได้เป็นคนเริ่มก่อนอย่างที่ท่านนพดลพูด คุณน่ะเป็นคนเริ่มคุณยิงเข้ามาก่อนทำไมถึงไม่พูดประเด็นนี้ แน่นอนเราก็หวังว่าพยายามที่จะดึงเข้ามาเจรจาทวิภาคีมาตลอดแต่คุณไม่มาเอง คุณพยายามที่จะยกระดับไปนี่ก็คือการสื่อสารกลับไป ก็หวังว่าคุณแวนด้าคงจะได้รับสารนี้ ซึ่งเราก็ไม่แน่ใจว่าเขารับสารอะไรยังไงมา แต่เขาสื่อสารมาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ผมคิดว่าเราจะต้องสื่อสารกลับไป ต้องให้เขาได้เห็นว่าสิ่งที่เขาสื่อสารมามันผิด แล้วคนแชร์ดูกันเป็น10กว่าล้านวิว ผมว่ามันสร้างความเข้าใจผิดให้กับสังคมโลก เพราะเขาสื่อสารกับโลก เขาบอกว่าเราเนี่ยเป็น propaganda เป็นโฆษณาชวนเชื่อ แต่เขาเองหรือเปล่า propaganda ทางด้านของดร.กฤษณพงศ์ก็เสริมอีกนะคะว่าคือเมื่อสักครู่ที่ดูคลิปประเด็นแรกผมไม่คิดว่าการบิดเบือนข้อเท็จจริงเนี่ยจะเกิดขึ้นในระดับผู้นำ 2 คืออันนี้สะท้อนว่าทำไมคุณภาพคนของประเทศเขา แม้กระทั่ง GDP หรือรายได้หลักๆของประเทศเขาเนี่ยยังพึ่งพาธุรกิจสีเทาเช่นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ อันนี้ที่สะท้อนประเทศเขาเลยเป็นอย่างนี้ไง 3 ก็คือการสื่อสารเนี่ยมีทั้งทางการและไม่ทางการ แต่ต้องยอมรับว่ารูปแบบการสื่อสารแบบไม่ทางการแบบนี้เข้าถึงกลุ่มคนจำนวนมากได้เร็ว เช่นผมว่าวิธีการหนึ่งที่รัฐบาลจะต้องทำด้วยก็คือวิธีการแบบนี้นี่แหละ เช่น เขาพูดแต่ละประเด็นว่าเราไปยิงเขาก่อน เราก็มีอินฟลูเอนเซอร์ทำได้ที่รัฐบาลจะให้มาช่วยในการสื่อสาร บอกว่าใช่แต่คุณพูดไม่หมดไง พูดไปครึ่งเดียว เรายิงก็เพราะว่าคุณเนี่ยยิงทหารไทยเราก่อน เราก็เลยต้องสวนกลับ อันนี้เป็นหลักการป้องกันตามหลักสากลทั่วโลก ไม่ได้หมายความว่าเขายิงก่อนก็ปล่อยให้เขายิงอยู่นั่น ประการต่อมาคือต้องสื่อสารว่าเราเนี่ยไปเวทีในระดับนานาชาติเช่นกัน เพื่อต้องการให้ยอมรับการเจรจาจากหลายฝ่าย นั่นหมายความว่าเราไม่ได้ปฏิเสธ ก็ต้องสื่อสารไป แล้วเราก็ต้องบอกว่ามีข้อมูลเช่นแผนที่ภาพถ่ายดาวเทียมมาโชว์ให้เขาดูอันนี้ไหมที่ผมว่าเราเนี่ยอาจจะต้องมาเพิ่มไงที่เราคุยกันอยู่เสมอว่าช่องทางในการสื่อสารนอกเหนือจากท่านจะไม่ได้ทำในทางการแล้วเนี่ยการสื่อสารอย่างไม่เป็นทางการเราก็กำลังแพ้เขาด้วยไหม อย่างไรก็ตามค่ะหลังจากวิเคราะห์เรื่องนี้กันจบนะคะคุณทินก็ได้บอกประวัติคร่าวๆของแวนด้าด้วยค่ะโดยออกตัวก่อนเลยนะคะว่าตอนแรกผมก็ไม่รู้จักหรอกครับแต่พอมาดูคลิปของเขาเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะคุณพูดอย่างนี้ you spreading lies man แล้วก็ยังได้กล่าวย้ำอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะว่าผมเนี่ยไม่ได้มีอะไรโกรธเคืองกับคุณแวนด้าแต่สิ่งที่คุณพูดถ้าคุณบอกว่าเราไม่ฟัง คุณก็ควรจะฟังความจากเราบ้าง เมื่อกี้ก็สื่อสารไปค่ะ จากนั้นก็พ่นภาษาอังกฤษอีกนะคะว่า we did not start first you are fired that you guys shot our civilians you guys bomb our civilians you guys bomb our convenience store our gas station our hospital you attack us these are facts you can look it up เราไม่ได้เริ่มก่อนคุณยิงก่อน พวกคุณยิงพลเรือนของเรา พวกคุณวางระเบิดพลเรือนของเรา พวกคุณวางระเบิดร้านสะดวกซื้อของเรา ปั๊มน้ำมันของเรา โรงพยาบาลของเรา คุณโจมตีเรา นี่คือข้อเท็จจริง คุณสามารถไปค้นหาได้เลย งานนี้คุณทินโชคกมลกิจฝากสารไปถึงแวนด้าแบบชัดเจนทุกคำพูดเลยนะคะ ก็หวังว่าเจ้าตัวเนี่ยจะเปิดใจรับฟังความจริงตรงนี้บ้างนะคะ แล้วคุณผู้ชมได้ดูคลิปนี้แล้วรู้สึกยังไงกันบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์บอก TOP DARA กันเข้ามาหน่อยค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA และเพจ Facebook TOP DARA กันด้วยนะคะ แต่ถ้าจะติดต่อโฆษณาต้องติดต่อเบอร์นี้เลยค่ะ กดยัง กดเลย